จะไลฟ์สดตอนเงียบว่าเรา <coughs> ถ่ายหน้ากากตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ชมพูอองตองนะครับ สีชมพูอองตอง ติดที่ว่าขนเต็มหน้าคนใส่นะครับ นี่เขาผลิตอยู่ประเทศจีนนะครับ หน้ากากตัวนี้นะครับ ก็จะส่งช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นตรงกับวันหยุด ทางประเทศจีนนะครับ <coughs> กว่าหน้ากากตัวนี้กว่าจะมาถึงก็ 5-6 วันนะครับ กว่าจะมาถึงไทยนะครับ หน้ากากตัวนี้นะครับ ต้องนั่งเครื่องบินมาเองนะครับ หน้ากากตัวนี้นะครับ กว่าจะมาถึงไทยนะครับ ต้องนั่งเครื่องมาอีกนะครับ หน้ากากตัวเมื่อกี้นะครับ อ๋อ ต้องนั่งเครื่องบินมาอีกนะครับ กว่าจะมาถึงไทยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5-6 วันนะครับ กว่าจะมาถึงไทยนะครับ สวัสดีพี่ตุ๊กนะครับผม ลองใส่หน้ากากดูตะกี้นะครับ สวัสดีครับผม นายกยูทูบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้ากากนะครับ นี่นะครับ หงอคงนะครับ หน้าสีชมพูอ่องตองนะครับ กับมัดรวมค่าจากพี่ตุ๊กนะครับ มีขาตุ๊กแกจากพี่ลุงทิพย์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จากนายกยูทูบนะครับ นี่นะครับ ของเพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ หน้ากากตัวนี้นะครับ ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ผลิตอยู่จีนนะครับ หน้ากากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาหน้ากากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหน้ากากตัวนี้ลงไลฟ์สดเงียบนะครับ ว่าคืนนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ลง 2-3 วันนะครับ หน้ากากผีนะครับ นี่นะครับ หน้ากากตัวนี้นะครับ ไลฟ์สดเงียบ 3 วันแล้วครับ เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นแทนนะครับ วันนี้ หงอคงขึ้นนะครับ เดี๋ยวหงอคงขึ้นไลฟ์เงียบนะครับ วันนี้